ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ แผ่นดินถ้ำหลวงปู่ขาว เด่นสกาวธรรมเอราวัณ นครเขื่อนขันธ์กาบแก้วบัวบาน สวัสดีครับ กระผมนายกฤษณบดินทร์ ฮ้อยปัด อายุ 17 ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นผู้เข้าพิจารณาคัดเลือกคนดีศรีจังหวัดหนองบัวลำภู ประจำปีงบประมาณ 2567 ประเภทเด็กหรือเยาวชน ข้าพเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติตนและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็ก เยาวชน และบุคคลอื่น ตามหลักคุณธรรม 5 ประการ มีความพอเพียง มีวินัย มีความสุจริต มีจิตอาสา และมีความกตัญญู และได้ถ่ายทอดความดีต่อบุคคลอื่น และสังคมโดยรวม ในการส่งเสริมและสนับสนุนให้กับชุมชน องค์กร อำเภอ จังหวัด หรือบุคคลอื่น โดยนำหลักคุณธรรม 5 ประการเป็นแนวทางในการดำเนินงานและการดำเนินชีวิต ด้านพอเพียง ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำรงชีวิต เห็นคุณค่าของการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้านวินัย ได้ปฏิบัติตนด้านวินัย 4 ด้านดังนี้ การมีวินัยในตนเอง มีวินัยต่อการทำงาน มีวินัยต่อข้อตกลงของสถาบัน และมีวินัยต่อสังคม ด้านสุจริต ปฏิบัติตนด้วยความตั้งใจและยึดมั่นในหลักคุณธรรม จริยธรรม วัฒนธรรม และประเพณีอันดีงาม ด้านจิตอาสา ตั้งใจทำงานด้วยความเต็มใจ เสียสละเพื่อส่วนรวม โดยไม่หวังผลตอบแทน มุ่งมั่นเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อส่วนรวม ด้านกตัญญู เกิดความสำนึกในบุญคุณของครอบครัว ครูอาจารย์ องค์กร ผู้มีพระคุณ และสถาบันที่ให้โอกาสข้าพเจ้า จนสามารถได้รับรางวัลหรือเกียรติคุณ ด้านผู้นำ คุณธรรม จริยธรรม หรือด้านศาสนาและวัฒนธรรม ได้รับรางวัลโล่เชิดชูเกียรติวัฒนธรรมวินิตประจำปี 2567 โดยกระทรวงวัฒนธรรม ได้รับการคัดเลือกผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดหนองบัวลำภู ประเภทเด็กหรือเยาวชนประจำปี 2567 หรือวัฒนคุณาธร ได้เป็นยุวชนประชาธิปไตยประจำปี 2567 ตัวแทนของจังหวัดหนองบัวลำภู ผ่านการอบรมโครงการยุวชนประชาธิปไตยรัฐสภาระดับประเทศ และรางวัลอีกมากมาย กระผมเป็นคนจังหวัดหนองบัวลำภูโดยกำเนิด เมืองเล็กๆที่หลายคนไม่รู้จัก มองว่าเป็นจังหวัดทางผ่าน แต่ผมได้ผลักดันและถ่ายทอดความเป็นจังหวัดหนองบัวลำภูให้ทุกคนได้เห็นและรู้จักอยู่เสมอ พร้อมเชิญชวนมาเที่ยวที่จังหวัดของเรา ผมภูมิใจทุกครั้งที่ผมได้เล่าเรื่องราวของจังหวัดตนเอง และผมดีใจครับ ที่วันนี้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของคนดีศรีจังหวัดหนองบัวลำภู ขอบพระคุณครับ